เงินไป
แสดงว่ามีประสบการณ์แม่นบ่ครับ ว่าปลูกหญ้าอ่อนมันบ่เกิดหรือจั่งใด
อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองครับ คนที่เขาจะขาย ส่ำใดเขาก็ตัดขายให้
สั้นๆ เขาก็ตัดขาย
แม่น เฮาบอกเขาว่าเอาไปปลูก แต่เขาก็ว่า เออ ปลูกได้ ปลูกได้ พอเฮามาปลูกแล้วมันบ่คืนครับ
อ๋อ แต่พันธุ์อ่อนๆ นี่เฮาบ่ปล่อยแม่นบ่ครับ เฮาคือ
มันเสียสวนครับผม
มันเสียสวน
<laughs> เอาไปแล้วพี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็ปลูกบ่ได้
มันขึ้นบ่ดี
แม่น
เน้นคุณภาพดีกว่านะครับเนาะ เฮาจะบ่ได้เสียเวลาการไถการปั้นสองรอบนะครับ เพราะว่าการไถการปั้นสองรอบก็คือการลงทุนไปสองเท่า แม่น ลามไปไกลเติบเด้อฮะ
ลามไปนะ ลามไปหาน้องแขกเลย
โอ้ มากกว่า 2 เมตรเด้อนี่
เห็นบ่ เห็นบ่
อันนี้คือมันเลื้อย ฮะ มันคือบ่ตั้งซะ
มันเลื้อยนี่คือมันหาพื้นที่ลง อ๋อ มันจะบ่จังบ่ตั้ง
แสดงว่ามันหาพื้นที่ลงแล้ว มันก็สิตั้งอีกที่นึงแม่นบ่
แม่น ถ้ามีที่ว่างเนี่ยมันจะเลื้อย
อ๋อ แสดงว่าถ้ามันยังบ่หนาแน่นนี่มันสิบ่ยอมตั้งเลย
แม่น ถ้ายัง
โอ้ หลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกประมาณ 10 นาทีนะครับ มื้อนี้ก็แวะมาชมแปลงหญ้าแพงโกล่าของพี่กอบโชคนะครับ โอ้ กำลังงามเลยพุ่นนะ ถืกฝนละ มาเบิ่งกันนะครับว่าเพิ่นคือจ่งไว้ยาวแท้บัดนี้ เดี๋ยวสิไปถามเจ้าของสวนหญ้าเพิ่นนะครับ เพิ่นคือจ่งไว้ยาว เพิ่นคือบ่ตัดให้งัวจักเทื่อนะครับ โอ้ ยาวเติบเลยนี่ครับ นี่ประมาณเกือบ 30 เซนนะครับ ป่านนี้ยังบ่ตัดอยู่นะครับ โอ้ เจ้าของสวนมาพอดีครับ สวัสดีครับพี่กอบโชค
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้ หญ้าคือยาวแล้วคือบ่ตัดจักเทื่อครับ
อ๋อ หญ้าแปลงนี้บ่ครับ
อ๋อ
แปลงนี้พอดีที่เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ พี่น้องเพิ่นขอเอาไปเฮ็ดพันธุ์
อ๋อ เพิ่นขอไปเฮ็ดพันธุ์
ครับผมก็เลยต้องปล่อยให้อายุมันได้แล้วกะท่อนพันธุ์มันได้
อ๋อ ขนาดที่ ครับ ครับ
พันธุ์ได้นะ
อันนี้ยังเฮ็ดพันธุ์บ่ได้บ่ครับ ยาวป่านนี้แหละ
ตามลักษณะนะครับ การที่เขาจะเฮ็ดพันธุ์ได้นะครับ ข้อมันอย่างน้อยๆนะครับ ก็ต้องมีฮากขาวๆนะครับ
อ๋อ ต้องให้เห็นฮากก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ต้องเห็นฮากขาวๆ มันจังสิออกได้ครับ
อ๋อ จังสิติดดีแม่นบ่
มันแก่เต็มที่ครับ ตอนนี้ยังอ่อนอยู่ครับ
อันนี้ยังอ่อนบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้ ยาวขนาดนี้ยังอ่อนบ่ครับนี่
ครับ อันนี้นี่นะครับ นี่ลักษณะจะทำพันธุ์ได้มันจะเป็นนี่นะครับ
อ๋อ เริ่มออกฮากแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ อันนี้คือเราไปทำพันธุ์ได้ อันนี้คือนิดหน่อยครับ แล้วมันก็จะออกตามข้อตามข้อนี่ครับ
อันนี้มันหลายข้อแล้วนะครับเนาะ
แม่น อันนี้หลายข้อ เพราะว่าการทำพันธุ์ของแพงโกล่าคือเราจะใส่ท่อนพันธุ์นะครับ คือท่อนพันธุ์ตัวนี้ คือต้องให้มันแก่จักหน่อยครับ แก่พร้อมเจริญพันธุ์นะครับผม
โอ้ เหตุผลที่เพิ่นปล่อยหญ้าให้ยาวนะครับ ทีแรกนึกว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ตัดจักเทื่อเนาะครับเนาะ งัวเพิ่นก็ตั้งเป็น 10 กว่าโตนะครับ แต่ก็บ่ยอมตัดหญ้าจักเทื่อ ที่แท้ก็คือพี่น้องมาขอแบ่งพันธุ์แม่นบ่ครับ
ครับผม ยอมพันธุ์
โอ้
ลักษณะของผมก็คือ ตอนนี้จะปล่อยมันจะล้มครับช่วงนี้ พอมันล้มปุ๊บ อ๋อ ล้มปุ๊บ มันจะงอหัวขึ้น ถ้างอหัวขึ้นปุ๊บ ผมจะปล่อยไว้ประมาณ 10 มื้อครับ แล้วผมจะตัดเฮ็ดพันธุ์
อ๋อ แต่พันธุ์อ่อนๆ นี่เฮาบ่ปล่อยแม่นบ่ครับ เฮาคือ
มันเสียสวนครับผม
มันเสียสวน
<laughs> เอาไปแล้วพี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็ปลูกบ่ได้
มันขึ้นบ่ดี
แม่น โอกาสที่จะติดมันก็ยากครับ
บ่เต็มที่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เฮาก็เลยต้องปล่อยให้มันแก่ๆ โตจักหน่อย จนกว่ามันสิออกฮากแม่นบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
แม่นแม่นแม่น
โอ้ สมพอแล้วเพิ่นบ่ตัดจักเทื่อครับเพื่อนๆ เบิ่ง ขนาดบักยาวแล้วนะนี่ 30 กว่าเซน 30
30 น่าจะบ่ได้ครับ ช่วงนี้น่าจะเป็น 40 ครับ
40 แม่นบ่
30 ก็คือไม้บรรทัดหนึ่งครับ
ไม้บรรทัดหนึ่งเนาะ
อันนี้มันเลยไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ 40 ถึง 50 แล้วนี่
เขาสั่งจองจักโลแล้วครับนี่
อยู่สวนนี่ก็ประมาณ 1,000 กว่าโลครับ
โอ้ 1,000 กว่าโลแหละ
ครับผม สั่งจองไว้ก็เฮาบ่อยาก
คาดว่าจากมื้อนี้นะครับ อีกประมาณจักมื้อจักสิตัดให้แบ่งปันเกษตรกรได้ครับ
ตอนนี้ผมกะไว้อีกประมาณ 20 มื้อครับ
20 มื้อเนาะ
ต้นเดือนกรกฎาครับ
ต้นเดือนกรกฎาเนาะครับเนาะ
น่าจะได้ครับ เพราะว่าเฮาต้องการที่ให้คนที่เสียเงินไปแล้วให้เพิ่นได้ประสบผลสำเร็จครับบ่แม่นว่าเสียเงินไป
ครับ ครับ แสดงว่ามีประสบการณ์แม่นบ่ครับว่าปลูกหญ้าอ่อนมันบ่เกิดหรือจั่งใด
อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองครับ
โอ้
เพราะว่าตอนนั้นเฮายังบ่ได้ปลูกหญ้า เฮาก็อยากไปซื้อหญ้าครับ ซื้อหญ้าปุ๊บ พอคนที่เขาอยากขาย ส่ำใดเขาก็ตัดขายให้
สั้นๆ เขาก็ตัดขาย
แม่น เฮาบอกเขาว่าเอาไปปลูก แต่เขาก็ว่า เออ ปลูกได้ ปลูกได้ พอเฮามาปลูกแล้วมันบ่คืนครับ
บ่คืน
มันบ่ติดนะ
บ่ติดเลย
แม่น ทีแรกเฮาก็ว่าเป็นนำเฮา แต่เฮามาศึกษาเบิ่ง เฮามาศึกษาเบิ่งดีๆ แล้ว มัน เพราะว่าไอ้พวกหญ้าพันธุ์นี้มันจะเกิดนี่ครับ นี่ครับ
ตามข้อเนาะ
ตามข้อนะครับ
อ๋อ
นี่มันกำลังจะเริ่มนะครับ
กำลังเริ่มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตรงนี้คือเฮาต้องใส่ใจกับลูกค้าเฮา เพราะว่าลูกค้าเฮานี่ ปล่อยไปทางไหนเขาสินำรับผิดชอบให้ครับ
โอ้
สิได้ไปแนะนำให้การปลูก
แสดงว่าฟาร์มเฮานี่เน้นคุณภาพ เน้นว่ามันไปปลูกแล้วลูกค้าที่ซื้อไปปลูกแล้วมันต้องติดเนาะครับ
ครับ
ต้องได้ผลผลิตนั่นแม่นบ่ครับ
คือว่าการบริการหลังการขายนะครับผม
อ๋อ
ผมสิเน้นไปทางนั้นหลาย เพราะว่าในแปลงหนึ่งผมสิเฮ็ดหญ้าในครับ
หญ้าในก็มีเนาะ
ครับผมกำลังเริ่ม ก็เลย บ่อยากเสียลูกค้าไป เพราะว่าจริงอยู่ครับ เงินน่ะได้ครับ
โอ้
ถ้าเอาหญ้าอ่อนขายก็ได้เงินครับ แต่ว่าการที่เฮาสิอยู่กับเขาได้โดนบ่ลูกค้านะ
แต่เปอร์เซ็นต์การรอดมันก็สิรอดบ่ดี เท่าที่ควร
น่าจะเลยครับ 50-50
50-50 เนาะ
ครับ
จาก 100 เปอร์เซ็นต์ แทนที่มันจะงอก 100 ต้น มันอาจรอด 50 เปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ ครับผม
โอ้
เป็นแนวนั้นครับผม
ปลูกจักไร่ครับนี่
ตอนยังขยายบ่หลายครับ
ทั้งหมดนี่
น่าจะประมาณ
ทั้งเทิงก็แม่นเหรอวะ
แม่นครับ ตามถนน ถนนทางเดินนะครับ
โอ้
ผมใส่วางไว้เบิด
แพงโกล่าหมดนะครับนี่
ตอนนี้มีแพงโกล่าครับ
อ๋อ
แพงโกล่าหมดครับ แต่ก็ยังบ่ยอมที่ว่าจะปล่อยให้ลูกค้าไปปลูกครับ
ครับ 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 ครับ
ประมาณ โอ้ เดือนกรกฎา
ก็ว่าเป็นหยังผ่านไปผ่านมาคือบ่เห็นเพิ่นตัดขายจักเทื่อหั้นนะ
<laughs>
เห็นลูกค้าถามตลอดนะครับเนาะ
ครับผม
ขายอยู่ฟาร์มเฮาโลละจักบาทครับ
ตอนนี้บ่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ 5 บาทคือเก่าอยู่ครับ
อ๋อ 5 บาท แต่เฮาเน้นคุณภาพเนาะ
คุณภาพครับ
โอ้ เน้นว่าลูกค้าซื้อไปแล้วปลูก
ปลูกติดครับ
ปลูกติด ปลูกได้ผลนะครับ
ครับ
เพื่อที่ให้ไปเป็นผลต่อยอด
แม่น
ต่อไปนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้
ตัวใดที่มันปลูกบ่ได้ผมบ่ให้ไปครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
สาเหตุก็คือ เฮาเคยมีปมด้อยที่ว่าที่เฮาซื้อหญ้ามา เฮาอยากปลูกนะครับ พอเฮาอยากปลูกปุ๊บ คนที่เขาจะขาย เขาจะตัดจั่งใดเขาก็ตัดให้ พอเฮามาปลูกแล้ว มันบ่คืนนะครับ มันบ่ติด มันบ่ติด เฮาก็
โอ้ ก็ฟังไว้นะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ สำหรับคนเลี้ยงงัวมือใหม่ คนที่อยากปลูกหญ้านะครับ ว่าการเลือกหญ้า การเลือกท่อนพันธุ์ การเลือกฟาร์มที่เฮาไว้ใจได้นะครับเนาะ
ครับผม
แทนที่เฮาจะเสียเวลา ถ้าสมมุติว่าเฮาไปซื้อหญ้าอ่อน มันก็สิเสียเวลา
แม่น มันจะได้เฮ็ดใหม่
แม่นบ่
มันจะได้
เพราะว่าเจ้าของฟาร์มเขาก็อยากขาย
เขาอยากขายแน่นอนครับ
แม่นบ่ครับ
ฟาร์มเงินคือเป็นที่ตั้งครับ
อ๋อ
แต่สำหรับผมคือลูกค้าเป็นที่ตั้ง เพราะว่าเงินมันจะมาหลายๆ รอบครับ
บางฟาร์มคือว่า เออ หญ้ายังบ่ใหญ่นะ แต่ลูกค้าอยากได้
<laughs> เพิ่นก็ตัดให้อย่างเดียวแล้ว
แม่นบ่
<laughs> แต่บ่ว่ากันครับ อันนี้
บ่ว่ากันเนาะ
เน้นในฟาร์มผม
อ๋อ ครับ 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 ครับ
ถ้าบ่เหมาะที่ว่าจะไปปลูก ผมก็สิบ่ให้ครับ
เฮาแนวคิดแนวนั้นเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ นี่ สังเกตเบิ่งเด้อ นี่ อันนี้ถ้าว่ามันไม้บรรทัดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือใช้ได้หรือยังครับ
อันนี้ยังครับ นี่พูดกำลังครับ กำลัง
กำลังเนาะ
เห็นบ่
โอ้
อันนี้ 50 เซนนี่ครับ น่าจะได้ 50 เซนครับ
แล้วแต่คนมักเนาะครับ หญ้าไนกับหญ้าแพงโกล่ามันใกล้เคียงกันแม่นบ่ครับ
หญ้าไนกับหญ้าแพงโกล่า ข้อดีข้อเสียมันก็ไปอีกแบบหนึ่งครับ แพงโกล่านี่มันรู้สึกว่ามันจะแก่ แก่แล้วมันจะแก่แล้วหญ้าไอ้แพงโกล่านี่งัวสิมักกินกว่าครับ
อ๋อ อายุเท่ากัน ความยาวเท่ากันนี่
แม่น
แพงโกล่านี่งัวสิกินดีกว่า
แม่นครับแต่ว่าหญ้าไนเนี่ย
มันอ่อนบ่ครับ
ถ้ามันแก่ปุ๊บ มันจะแข็งครับ
อ๋อ
มันแข็งแล้ว ความจริงเนี่ยหญ้าไนเนี่ย ถ้าเราปลูกน้อยๆ มันก็สุบนั่นได้อยู่ คือหญ้าไนนี่มันปลูกน้อยนี่ก็คือ มันรอบตัดมันไวนะครับ
รอบตัดมันไวเนาะ
แม่น ประมาณ 30 วัน แล้วก็ แต่ว่ามันแก่แล้วหญ้าไนนี่วัวมันสิบ่กิน
อ๋อ ครับ
ปัญหามัน
เราต้องตัดเร็ว
ตัดเร็ว
ต้องตัดเร็วนะครับเนาะ
แต่ปลูกหลายบ่ได้ แต่ปลูกหลายเพื่อที่เขาจะเอาไปขายนะ
ไปขายเป็นท่อนพันธุ์ได้
แม่น แต่ว่า
โอ้
ถ้าแพงโกล่านี่มันจะทำแห้งได้ แก่แล้วคือทำพันธุ์ไม่ได้นี่ เราก็ทำเป็นแห้ง ทำเป็นหญ้าแห้งก็ได้
ครับ เฮ็ดเป็นหญ้าแห้งก็ได้
แม่นครับ เอาไปเฮ็ดคือเฟืองนะครับ
โอ้ เฮ็ดคือเฟือง น้ำหนักดีบ่ครับ หญ้าแพงโกล่า
ที่ผมเฮ็ดมานะครับ ที่ผมเฮ็ดมา ที่ผมความสวยงามครับ ผมเน้น 80 วันนะครับ ได้ 1 ตารางเมตรนะ
80 วันคือว่าหลังจากตัดรอบตัด
ใช่ ใช่ ใช่
หลังจากตัด 80 วัน
หลังจากตัดแล้ว 80 วัน ผมจะบำรุงอย่างดีนะครับ
โอ้
ได้ 21 กิโลนะครับ
21 กิโล
ต่อ 1 ตารางเมตร
ต่อ 1 ตารางเมตร
เคยเฮ็ดให้แฟนคลับหรือว่า FC ได้เบิ่งอยู่ครับ
โอ้ ได้ปานนั้นบ่ครับ
ครับผม
ป๋า
ก็เฉลี่ยแล้วก็โลละ 5 บาท ตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณ 105 บาทเนี่ยนะครับ
ตารางเมตรหนึ่ง 1 คูณ 1 เมตร
1 คูณ 1 เมตรเนี่ยนะ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ
ได้ถึง 21 กิโล
ครับผม เคยเห็นครับ อันนี้คืออายุ 80 แล้วก็บำรุงอย่างดีนะครับ
ความสูงของหญ้าแพงโกล่าประมาณเท่าใดครับ
ตอนนั้นน่าจะประมาณเมตร 20 เนี่ยประมาณนี้นะ
โอ้ เมตร 20 เลยบ่
เมตร 20 ได้ครับ เมตร 20 น่าจะได้
โอ้
ได้อายุ ได้ปุ๋ย แล้วก็มันจะอวบครับตอนนั้น
โอ้ มือใหม่สิมาลองทดลองเบิ่งแปลงของพี่กอบโชคเลยครับว่า 1 ตารางเมตรสิได้ปริมาณหญ้าถึง 21 กิโลเลยบ่
กิโลครับ
โอ้
ใครๆก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ผมทำมาแล้ว
ขนาดผมมาถ่ายทำผมยังบ่ค่อยเชื่อนะนี่ เดี๋ยวมือใหม่ผมต้องมาทดลองนะครับ มาทดลองแล้วก็มาขอให้พี่กอบโชคเพิ่นตัดให้เบิ่ง
ครับผม
จัก 1 ตารางเมตรเนาะ
แม่นครับ เนี่ยนะ ปกตินี่หญ้านี่มันจะตั้งขึ้นเห็นบ่ อันนี้คือถ้ามันยาวเรียบร้อยแล้วมันจะล้ม เห็นบ่ สังเกตจะหญ้า
ครับ จะล้ม ครับ ครับ
แต่ปกติหญ้าจะไม่ล้ม มันจะตั้งขึ้น อันนี้คือความยาวมันได้แล้ว ความยาวได้
ความยาวได้แล้ว
แต่อายุยังไม่ได้
อายุยังไม่ได้ถ้าอายุมันได้
ครับ
น้ำหนักมันก็จะเยอะขึ้นแม่นบ่หรือจั่งใด
ใช่ อายุได้แล้วก็มันจะอวบขึ้น
อ๋อ
น้ำหนักก็จะเยอะ บางคนรีบตัดนะครับ รีบตัดมันก็จะ การตัดเร็วนี่ ผลดีก็คือหญ้าจะขึ้นเร็ว แต่ว่าลูกค้าไปปลูกเนี่ย มันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ มันอาจจะไม่ติด แต่ว่าเหมาะสวนที่ตัดเร็วหญ้าจะขึ้นเร็ว แต่หญ้าที่แก่แล้วนะ เวลาเราไปตัดนะ เวลาเราไปตัดมันจะนานขึ้นเด้ ความงามมันจะแตกต่างกัน อันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆ นะครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ก็โอกาสดีนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มงัวพี่กอบโชคนะครับ ก็เลยมาเบิ่งแปลงหญ้าที่เพิ่นปลูกเลี้ยงงัวเป็นประจำนะครับ ที่เหลือจากเลี้ยงงัวนะครับ ตอนนี้งัวเหลือจักโตครับ
ตอนนี้ผมปล่อยออกใกล้จะหมดแล้ว เหลือประมาณ 10 กว่าตัวเลยแหละ
อ๋อ เหลือประมาณ 10 กว่าตัวนะ เพราะว่าเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็เหลือจากให้งัวกิน เพิ่นก็จะ
ครับ
แบ่งปันเกษตรกรที่เลี้ยงงัวนะครับเนาะ
ครับผม
ไปปลูกขยายพันธุ์ต่อนะครับเนาะ ตอนนี้ออเดอร์เต็มหรือยังครับ
ก็เหลือไม่มากครับ
เหลือไม่มาก
ผมวางไว้ประมาณ 2,000 กิโล
โอ้ 2,000 กิโล ตอนนี้ 1,000 กว่ากิโลแล้ว
กว่าแล้วครับ แต่ว่าพอจะแบ่งได้อยู่
อ๋อ พอแบ่งได้อยู่เนาะ
มันมีหลายล็อตนะครับ แต่คือ อ๋อ ที่ไอ้มั่นคง หมายความว่าที่มันจะปลูกได้นะครับ ไปประมาณต้นเดือนกรกฎาเนี่ย
ต้นเดือนกรกฎาเนาะ มีเยอะเนาะ
ครับ
โอ้
ถ้าจะตัดช่วงนี้ก็ตัดได้อยู่ แต่หมายถึงนั่นแหละ
มันยังอ่อนอยู่เนาะ
ที่ผมพูด
แต่ถ้าสิชัวร์ๆ ก็ต้องอีก 20 มื้อ
แม่นครับผม
อีกประมาณ 20 วันนะครับ ประมาณต้นเดือน โอ้
ต้นเดือน
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
พี่น้องที่จะปลูกก็ ถ้าใครจะรอก็รอนะครับ
พิกัดบ้านกอกนะครับ พิกัดบ้านกอก ตำบลปะปาก อำเภอปะปาก จังหวัดนครพนมนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่นก็มีประสบการณ์ในการปลูกหญ้า บ่ว่าสิเป็นหญ้าอ่อนหญ้าแก่เพิ่นก็ปลูกมาแล้วนะครับ หญ้าอ่อนก็สิบ่เกิดดีแน่ ก็สิประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์แม่นบ่ครับ
ไอ้ที่ผมปลูกมา 50 เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะบ่ได้
50 เปอร์เซ็นต์ก็บ่ถึงเนาะ โอ้
มันบ่ขึ้นเลยล่ะ จนได้ไถปลูกใหม่นะครับ
โอ้ จนได้ไถปลูกใหม่แม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ ก็ฝากเพื่อนๆ เกษตรกรไปพิจารณานะครับ ว่าการเลือกซื้อหญ้าเฮาควรสิเลือกซื้อในแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ แหล่งที่เขาบ่ต้องการที่สิต้องการเงินปานใดเนาะครับเนาะ ก็คือ <laughs> เน้นคุณภาพดีกว่านะครับเนาะ เฮาจะบ่ได้เสียเวลาการไถการปั้นสองรอบนะครับ เพราะว่าการไถการปั้นสองรอบก็คือการลงทุนไป สองเท่า แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
ทุนนะครับ
กว่าสิพันหญ้าและกว่าสิค่าไถค่าปั้นก็คือสองเท่านะครับเนาะ
ผม
โอ้ ข้อมูลดีๆ กะมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่กอบโชคนะครับ ที่ให้ความรู้และก็ข้อมูลดีๆ นะครับ ในการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ
ฝากช่องนำด้วยนะครับเด้อ
ฝากช่องนำบ่
ครับผม
ช่องหยังครับ
ไอ้กอบโชคพาทัวร์ครับ
กอบโชคพาทัวร์
เล็กๆ น้อยๆ นะครับผม ฝากนำหน่อยครับ
โอเคครับ กอบโชคพาทัวร์นะครับ ทางช่องยูทูบของพี่กอบโชคนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัว
ส่วนมากก็เฮ็ดกับหญ้าเลย
กับหญ้านะครับ กับเกษตรทุกแขนงเลยนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่กอบโชคหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ